ตายครับ
ระวังเกิดตรงนี้วะ
เย่ไว้ดู ใช้แป้ง
เออ
ใช้แป้งมันไม่ต้องทำแล้ว สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเล่น QBZ ปืนที่ผมมองว่ามันเป็นปืนหนึ่งที่นิ่งมากๆในระยะกลางนะครับถามว่านิ่งขนาดไหนนิ่งกว่า เอ็ม โฟร์ อะความรู้สึกนะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวจากที่แต่งกระบอกนี้มานะครับ แต่ว่าถามว่าสู้พวก เอ็ม โฟร์ ได้ไหมผมว่าสู้ไม่ได้ เอ็ม โฟร์ มันลั่นไวกว่า <laughs> นั่นแหละ ก็ตามนั้น ผมก็แต่งออกมาประมาณนี้ เอาไปใช้แล้วค่อนข้างนิ่งค่อนข้างโอเคเลย ค่อนข้างว้าวมาก สำหรับใครที่ขี้เกียจที่จะแบบมาแต่งเอง ผมแปะโค้ดไว้ให้ในช่องข้างล่างแล้วครับ ยังไงก็ enjoy กับการรับชมครับ
งั้นเราจะเล่นหมอเล่นอันนี้ดีกว่า
โอ้โหหมอกี่โมง แม่ปืนใหญ่เชียวนะ
อื้อหือ
<laughs>
แชมป์หมออ๋อเอ้ยเดี๋ยวหมอขี่รถถังเหรอ แปลก
ไม่เคยเล่นคันนี้เลยแต่วันลอง
มันเป็นปืนกลนะ มันเอาไว้ยิงแบบ เอาไว้ยิงคอปเตอร์คันเนี้ย
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่ แต่ยิงคนก็ได้ แล้วเดี๋ยวกูมาช่วยยิง ช่วยยิงเดี๋ยวนะ ไม่ช่วยซ่อม นั่นน่ะ
ๆแค่คุณหายไปไหนหมดอ่ะ
เดี๋ยวรถถังไว้ แล้วกระบอกนี้ก็ยิงรถถังได้นะ
ยิงยิงรถถังเข้าไหมเนี่ย
เข้าเข้าเข้า
เข้าไม่หนีอย่างเดียวเลยวะ
โอ้ยเชื่อเชื่อ
เอ้ยคนหายไปไหนวะ
นี่อะไรเนี่ย
โหตรงนี้เยอะสัตว์เลย
เฮียโดนรถถังมันกวาดล้าง
เฮ้ยมันเข้าถึงนี่แล้วนี่
มันเข้าแล้ว มันเข้าในบ้านใหญ่แล้ว
ใช่ใช่
เออ
โอ้โดนรถถังยิง เอ้ยเฮียมึงเล่นหมอมาทำไมเนี่ยไม่ช่วยกูน่ะ
จุบจุบจุบ
Smoke barrage ready.
อุ้ยบนสะพานบนสะพาน
พี่เองน้องพี่เองน้อง
เราตายโดนระเบิดกู ตายครับ
โอ้โหกระสุนหมด
เชี่ยมันเข้ามาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย ยิงสู้ไม่ได้
กำลังเสริมกำลังเสริม ขี่รถเข้าไปแล้ว
โดนอะไรยิงอ่ะ มีหมอประวัติทางนี้ ไม่ไหววะต้องเล่นนี่
เล่นเกมเหรอ
ไป ไม่ใช่เล่นยา เฮ้ยมันยึดแล้ว
เออขอโทษครับ
ว่าไอ้เชี่ยบนโอ้ยเชี่ยหลัง แม่งแอบยับเลย
รถมาแล้ววัยรุ่น
เออ ไม่ไหววะ โดนสี่ร้อย เอ็ม พี สอง
ไหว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 
เครื่องสองจังหวะอย่างเราสู้ไม่ได้ แค่กูยิงธนูสแกนผ่านรถ
หลังคามีนะ
โอเค
Percent of their forces left and is still strong. But we must hold this sector.
Well, smells like something burnt.
อะไรวะเนี่ย
Thank you.
เชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
บีหนึ่งเข้าทางนู้นละ เอ้ยไม่ไม่มีใครดูอ่ะ เข้าเข้ากันเต็มเลยแทน
Get back in the fight!
มีที่เกิดปะทางนี้สวย
The enemy has taken objective Bravo one.
เดี๋ยวครับ
เฮ้ยชิบหายแล้ว <laughs> โดดเลย
Thank you.
Artillery barrage ready.
ได้บีหนึ่งคือแล้วครับ
สวยครับ
ได้บีหนึ่งคือรับจ่า โอ้
Help! They'll pay for this! No secrets under my arrow.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
Got them pinned down!
Strategic beacon ready to deploy.
Be advised,
Enemy L A V located!
enemy troops are attacking objective Bravo two.
เฮ้ยรถมารถมารถมารถ มาหลังหลังหลัง
ปักไว้แล้วปักธนูแล้ว เหมือนครับ
Many thanks.
โอ้ยเหี้ยมันกราดเลย
Got them!
Be advised,
เจ็บเจ็บไอ้สัตว์เจ็บ
enemy troops are attacking objective Bravo two.
Detecting!
High threat enemy marked. Destroy them. Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
Tango down!
เดี๋ยวเออ
เล่นหมอเองดีกว่าพอแล้วคิว
หมอรักษาคน แน่
เออกูเล่นในรถบัง
The enemy is more than halfway depleted. Keep guarding the sector.
เออเล่นหมอเลย
The enemy is attacking objective Bravo one.
หมอเวลารถถังมานี่มองตาปิบๆอ่ะ
Bullseye.
โอ๊ย แต่แบบ
Time to fight back.
มันอยู่ในท่อนะ
ไม่ได้วะ
Almost there.
โทษที
เอาไอ้เหี้ยจะชุบ
Where are they hiding?
จะ อันนั้นชุบตั้งไหน
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
โอ้
The enemy has taken objective Bravo one. Allied forces are engaging at objective Bravo one.
ในท่อขึ้นมาแล้วนะ ท่อบีหนึ่งอ่ะ
ท่อบิน
เฮ้ย
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
อุ้ยรถถังมาไอ้ เหี้ยจะตายแล้ว สวย โอ้โห
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
Well, smells like something's burnt.
เรียบร้อย
The enemy in objective
เรียบร้อย โอ้โห พระรามไม่ถือปืนนะครับ
neutralized.
เออ
Bravo two.
โอ้โหเหี้ยกูตายไวมากเลยว่ะ
ลาก่อน
ลาก่อนแทน
เจ้าอุ้ยรอด
ไม่ตายเว้ย มานี่มานี่มานี่
อู้โอ้ยเหี้ย
Let me detect first.
ตายตายตาย
Enemy troops are attacking objective Bravo one.
เจอป่ะตอนนี้มันคู่หูดูโอ
รถถังอยู่ไหนมัน
เออเข้าเข้าเข้านี่ไปแล้วเข้านี่ไปแล้วใครอยู่แถวนั้นอ่ะ
น่าจะอยู่ สนามมวย
The enemy has cleared objective Bravo one.
มันอยู่ไหนวะ
ไม่มีเลยวะ
อยู่ในไซต์นี่แหละ
Allied forces have taken objective Bravo two. Objective
ไอ้เย็ดแม่เอ้ย
ไอ้เหี้ย
รถอีกแล้ว
ก็นอเซปะ
I'll do better next time.
จะแอบไปตุ๋ยยังไงดีวะ
Allied forces are attacking objective Bravo one. Send reinforcements to the objective.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขับผ่านไอ้เหี้ย
Halfway through the operation. Keep going.
That was a close one.
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
Wait for my intel.
เอ้าไอ้เหี้ยพอกูจะชุบ
มาแก
ใครอยู่บนรถถังกัน
กูไม่ไหวแล้วนะ
Allied forces are clearing objective Bravo one. Keep suppressing.
Guided missile ready.
เฮ้ยมันวางเกิดมันวางเกิด
ไม่นะ แต่หลังแตกหมด
หลังแตก
No secrets under my arrow.
ให้ปืนเจ็ดนะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
ใช้นั่นได้นะ อาร์ พี จี อ่ะมิสไซล์อ่ะ
ไม่ถึง
No, take it back.
ต้องมิสไซล์แล้วเพื่อน
เออว่ะหมื่นเจ็ดจริงด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยว่ากูแตก ไม่ทันว่ะไอ้เหี้ย ไม่ทัน
Requesting missile strike on coordinates.
ไม่ทัน
Over!
ไม่ เอออะ
รอรอรอบนู้นก็ได้
กูใช้ไปละ
โอเค
โคตรเปลืองเลย
Smoke barrage ready.
ได้ห้าตัวเองหกตัวเอง
เอ้าอืมร้อยตัวเอง
จริงครับแต่มันถ้าแต่อย่าให้มันยึดอย่าให้มันเหยียบปักไซด์ดีกว่าเชี่ยหลุดมาไกลจังวะ
หลุดมาไกลมากอ่ะเข้าไปแล้วเนี่ย
Find them!
ดูรถหลังยิงอีกแล้ว
โอ้ยสัตว์
ตรงนี้เลยเพื่อน
หัวผ่าน
Thanks, I feel better now.
รถถังอยู่ไหนวะ
แล้วทางอยู่ตรงถนน
Enemy cruise missile inbound. Find cover.
เฮียมันยิงทะลุมาได้ไงวะเฮียมันโปรป่ะเนี่ยน้อง
ให้วางเกิดตรงนี้วะ
เว้ยไว้ศูนย์จุด
ลงไหนวะ ลงดีหนึ่ง
ลงที่หนึ่งอีกแล้ว
สั่งมาเรื่อยๆเลยว่ะ
ใช้แต้มอยู่
เออ
ใช้แต้มมันเรียกว่าถังละ
Enemy is faltering. It's our chance to keep attacking. Objective Charlie one, lost. Take it back.
เออ
Hold it at all costs.
โอ้ย
Copy. Vehicle drop to target location.
ลงดีหนึ่งแน่นอน
ว่าตีสอง ตีสองจะ
ที่สองไหวอ่ะ
เอ๊ะมันเล็งไม่ดี
This is our last position.
มันเล็งไม่ดี ต้องเล็งให้โดนตรงกลาง
All you've got.
มันก็จะติดแบบ นี้แหละโง่เหี้ยครับ
Artillery barrage.
แผล
Enemy has taken objective Charlie two.
เชื่อเชื่อเชื่อ
ไม่กูยิงใครไม่ตายเลยวะหลัง
Allied forces are taking objective Charlie two. Reinforce fire support.
สะพานเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันยิงผังทีหนึ่งเราต้องไปทีสองชิบหายละว่าหมอนี่หว่า
โอ้ยพี่สายไปทีไปบีสอง
เอาไปฟังซ้ายอ่ะ
ๆโอ้
Roger that. Artillery barrage incoming.
โอ้โหสวยครับใครไม่รู้ยิงลงมา
โอ้แต่ได้แค่นี้มันอยู่ข้างๆเลยว่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ทัน
Ready to deploy.
ที่สองกำลังได้เรา
กูเกิดมากูตายกูเกิดมากูตาย
อ๋อ
ก็ยึดได้แล้วเนี่ย
เปล่า มันมันพังลงไปข้างล่างใช่ไหมล่ะนึกว่าแบบพังแบบหายไปเลยเหมือนอีกแบบนึงอะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่
Our forces have taken full
อะไรวะอะไรยิงกูนักหนาเนี่ย
Let's go for the next objective.
เออ ที่เกิดมันพังแตกละ
พี่แมนโชว์นิ้วชี้หน่อยครับ ถ้าพี่ชอบชักวาว
Yet. Our forces have taken full control of Objective Charlie two. Let's go for the next objective.
อืมโดนไป
โดนต่อไหม
หมดโอ้ย
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย ในไซส์แม่งยังมีอยู่อะ
Hurry up. The situation is critical. Stand your ground and defend at all costs. The line and the sector is secure. Operation complete. Well done.
ลูกสุดท้ายเต็มกระบาลเลยมึง
มา ต้องมาแล้วเบสสปอร์ต เรียบร้อยตึงเปรียๆ
น่า เปรียบเปรี้ย
น่ะคนละแบบห้าสิบคิวอะเฉลี่ย โอ้ไอกริมจิน้องออกตี้เราไปเลย